สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีกันย์วันนี้จิ๊บน่าจะดูดวงความรักให้กับคนที่เกิดในราศีกันย์ มาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้จะมีคำทำนายเกี่ยวกับความรักให้ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีกันย์เริ่มต้นด้วยคนโสดก่อนเลยนะคะ แล้วก็คนมีคู่เนี่ยจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ คนโสดคะความรักเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน คนที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ มาดูไพ่ภาพรวมกันก่อนเลยค่ะ ว่าความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง นี่เป็นเพียงการดูดวงภาพรวมนะ ดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่มันจะเป็นดูแบบรวมๆนะคะ ไพ่ภาพรวมของความรักคนโสด หนักหน่วงพอสมควรนะคะ 10 ดาบคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด 9 ดาบอยู่ในความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ในเดือนมิถุนายนแม้คุณจะโสด คุณก็รู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับความรัก คุณรู้สึกเศร้าอยู่ในใจ คุณรู้สึกเหมือนคนที่อกหัก คุณรู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับการกระทำของใครบางคนนะ ทั้งๆที่คุณโสดแหละ แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยหรือว่าความรักในช่วงเดือน มิถุนายน คนโสดเนี่ยจะรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เข้ามาพบเจอเข้ามาพบปะแล้วก็กลับไปอย่างรวดเร็ว มาแล้วทำให้คุณมีความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ดูเหมือนว่าเขาจะเอาอกเอาใจ ทำสิ่งดีๆให้คุณในเวลาที่เขามาหาคุณอย่างรวดเร็วแล้วก็กลับไปอย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเนี่ยการกระทำแบบนี้นี่แหละที่มันจะทำให้เกิดความเสียใจรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับการกระทำนี้ เพราะว่าไพ่บทสรุปเป็นไพ่9ถ้วยจริงๆมันก็ดีคือคุณได้รับการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความสะดวกสบาย แล้วก็ไพ่ใบนี้อีกอย่างนึงก็คือว่าเรื่องของทางเพศนั่นเองในเรื่องของการที่แบบมีความสนใจในเรื่องของทางเพศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมาเพื่อที่แค่สนใจเรื่องพวกนี้หรือเปล่า มันเลยทำให้คุณรู้สึกแย่ๆกับตัวเอง รู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของเขานะ นี่มันเกิดขึ้นกับบางคนเท่านั้นนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักมันไม่ค่อยพัฒนาเลย ท้ายที่สุดคุณยังรู้สึกว่าคุณโสดอยู่ คุณก็เลยรู้สึกแย่ๆในช่วงเดือนนี้นะ เฉพาะเดือนนี้ที่คุณรู้สึกแบบนี้ คิดแบบนี้ หรือพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้ คือเป็นช่วงเดือนมิถุนายน การที่เขามาหาอย่างรวดเร็วและจากไปอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย หรือว่ามาหา และดูแลเอาอกเอาใจเฉพาะเวลาที่ต้องการมาหาเท่านั้น นี่แหละมันทำให้คุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับความรักในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่า สำหรับคนที่โสดสนิทที่ไม่ได้มีปัญหาแบบนี้ก็แปลว่าคุณเพิ่งอกหักแล้วก็เจ็บช้ำมา เจ็บหนักมานั่นเองนะคะ ยังรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้อยู่ค่ะอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะคะ ราศีกันย์ มาดูกันว่าคนที่เข้ามาทำแบบนี้หรือทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ หรือว่าคนที่คุณเข้าไปสานความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้ เขามีลักษณะเหมือนคู่รักเลย เขาทำกับคุณเหมือนเป็นคู่รักที่ดีที่สุดจริงๆแล้วเนี่ย เขามีลักษณะเป็นคู่รักที่ดีของคุณ เวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณมีความสุขมากๆ แต่เวลาเขาจากไปคุณรู้สึกแย่แค่นั้นเองนะ เขาทำให้คุณมีความสุขหวานเหมือนมีคู่รัก เขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณ คุณสามารถปรึกษาเขาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาอยู่คนเดียวค่ะ ใช่ เขาอยู่คนเดียว เขาชอบเดินทางแบบรีบๆร้อนๆมาหาคุณเห็นไหม มันเป็นลักษณะของเขาอะนะ ซึ่งคุณอาจจะยังไม่ชินหรือว่ายังทำตัวไม่ถูกอะไรแบบนี้ นะ เขาชอบรีบๆร้อนๆมาหา อยู่ๆก็มา อยู่ก็ไป ให้คำปรึกษาเป็นเหมือนคู่รักที่ดีสำหรับคุณเลยแหละ แล้วก็เขาเป็น The Devil เขามีความปรารถนาคลั่งไคล้ในตัวคุณ มีความ หมกมุ่นเล็กๆในเรื่องทางเพศด้วยนะคะ มีเสน่ห์ประมาณนี้ มันทำให้คุณแบบหวั่นไหว เขาเป็นลักษณะแบบนี้ และเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษราศีมังกรนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกรก็เป็นไปได้ หรืออาชีพของเขานะ อาชีพของเขาอาจจะเป็น สีเทาๆ เช่นทนายความตำรวจ อะไรก็ตามเกี่ยวกับสีเทาๆ ได้หมดเลยนะคะ ราชทัณฑ์อะไรแบบนี้ อะไรที่มันต้องเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี และสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นอาชีพของเขาไง ทนายความก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับคดีอะไรแบบนี้นะคะ เขามีลักษณะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคนที่เข้ามาในเดือนนี้ แต่แน่นอนคุณยังปรับตัวกับเขาไม่ถูกคุณเลยเสียใจอ่ะ เขามาแล้วเขาก็ไป แต่ตอนที่เขามาเขาทำให้คุณมีความสุขมากนะคะสำหรับคนโสด อ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วถ้าราศีกันย์ไม่อยากโสดแล้วจะต้องทำอย่างไร ในมุมของผู้ชายก็เป็นแบบเดียวกันนะ คือผู้หญิงก็มาในลักษณะนี้เหมือนกัน <laughs> ผู้ชายก็อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อย นิดนึง อ่ะ งั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าคนโสดอะถ้าไม่อยากโสดแล้วต้องทำตัวยังไงเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณยังต้องโสดอยู่นะเพราะว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างอึดอัดอะอย่างที่บอกคุณยังไม่แน่ใจว่านี่สรุปว่ายังเราคบกันหรือยังหรือว่า คบไปอกหักไปอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันยังอึดอัดและมันยังรู้สึกว่ารู้สึกแย่ๆอยู่เลยมันยังเป็นความรักที่ยังไม่สมบูรณ์แบบซะทีเดียวอ่ะมันยังมีอะไรหลายเรื่องที่ทำให้เสียใจมันยังไม่ลงตัวแต่คุณก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมีคนที่ได้ดูแลซึ่งกันและกันแม้ความสัมพันธ์มันจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ มันมาแบบป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไพ่บอกแบบนี้นะคะอ่ะเอาเป็นว่ารอดูไปก่อนละกันอย่างน้อยๆก็อาจจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามา อาจจะใช่ก็ได้รอดูอีกสักนิดนึงงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าราศีกันย์ที่มีคู่แล้วความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างไปกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
ราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ ขึ้นไพ่ภาพรวมสำหรับความรักในเดือนมิถุนายนก่อนเลยนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วราศีกันย์ความรักของคุณนะไพ่ตัวตนได้ไพ่9เหรียญค่ะ9เหรียญถือเป็นไพ่ที่ดีนะคะแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีแล้วก็คุณรู้สึกมีความสุขมีความซื่อสัตย์ต่อกันคบกันด้วยความสุขความสบายใจแถมมีไพ่แห่งการคิดถึงอยู่ข้างๆด้วยคุณคิดถึงกันคุณมีความ รู้สึกดีๆให้แก่กันแล้วยังมี Ace of Wands นะซึ่ง3ใบเนี้ยมันแปลว่าคุณคบกันด้วยความสบายใจคุณรู้สึกว่าคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันคุณรู้สึกคิดถึงกันมากๆคุณมีความสุขมากๆในช่วงนี้ถ้าจะมีเรื่องเดียวที่มีปัญหาราศีกันย์ที่มีคู่แล้วถือว่ามีความสุขในเรื่องของชีวิตคู่นะคะถ้าคู่ไหนจะมีปัญหาจะมีเรื่องนี้แต่ถ้าไม่มีคือไม่มีเลยนะ ถ้ามีคือมีไล่ลำดับลงไปเพราะนี่คือบทสรุปเลยอยู่ในตำแหน่งของไพ่บทสรุปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีก็คือ1เขาอาจจะโกหก2เขาอาจจะ แกล้งทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลทำให้คุณไม่สบายใจหรือเขาอาจจะถึงขั้นมีกิ๊กแต่เป็นกิ๊กแบบเบาๆเพราะมันไม่มี The Devil มันอาจจะเป็นแบบเล็กๆอะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคือคุณก็ไม่ยอมถ้าเป็นผู้ชายคุณก็ไม่ยอมเหมือนกันคุณก็ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้มันจบแต่ดูไพ่ภาพรวมแล้วคุณยังมีความสุขมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาที่เข้ามาเล็กๆน้อยๆทำให้คุณได้แบบรู้ว่ายังรักกันอยู่ ราศีกันย์ที่มีคู่แล้วถือว่าภาพรวมความรักยังดีอยู่นะในเดือนมิถุนายนงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคู่ของคุณรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนนี้ค่ะขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้นะ คู่ของราศีกันย์เขาคิดแบบนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาได้พบเจอความรักที่บริสุทธิ์ใจ เขามีความสุขมากๆ เห็นไหม มีไพ่9เหรียญอีกแล้ว แล้วก็ไพ่แห่งความรักที่บริสุทธิ์และมีความสุขเกี่ยวกับความรัก คู่ของคุณยังรู้สึกดีเกี่ยวกับความรักอยู่มากๆเลย แล้วก็เต็มไปด้วยของการติดต่อกันเล็กๆน้อยๆ แต่อีกในมุมนึงนะ ในระหว่างที่มีความสุข เขาก็มีความอึดอัดอยู่บ้าง ความอึดอัดเกี่ยวกับตัวผู้หญิงบางคนอาจจะเป็นคุณเอง อาจจะเป็นแม่ของเขา อาจจะเป็นเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็การอึดอัดเนี่ยอาจจะเป็นมาจากคนอื่นก็ได้ เพราะว่า ไพ่8ดาบหมายถึงคนอื่นก็ได้ เช่น พ่อแม่ไม่ให้คบกัน คนรอบข้างไม่ยอมให้คบกัน หรือว่าอึดอัดกับกฎระเบียบที่ทำให้แสดงออกอะไรได้ไม่มากนัก หรือการคบกันมีปัญหาอะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกอึดอัดอยู่บ้างในมุมหนึ่ง แต่เขาก็ยังมีความสุขดีนะสำหรับคู่ของราศีกันย์ งั้นมาดูราศีกันย์กันบ้างค่ะว่า ราศีกันย์เองคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้นะคะ ราศีกันย์เองก็มีความสุขเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งก็แอบลังเลว่าคนนี้ใช่หรือเปล่า แค่นั้นเอง ลังเลนิดๆ แค่นั้นเองนะคะ แต่อย่างอื่นถือว่าดี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากยอมคนคนนี้ไปสักเกือบจะทุกเรื่อง คุณรู้สึกว่าคุณยอมเขาได้ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขดีที่ได้อยู่กับเขา คุณยังได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีด้วย คุณรู้สึกว่าอยากเอาอกเอาใจเขาด้วยเช่นกัน ทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเป็นความรักที่ดีอะ แค่นี้มันก็ดีแล้ว แต่ว่าราศีเมถุนอาจจะมีบางเรื่องที่ไม่ยอม รู้สึกไม่อยากยอม รู้สึกว่าไม่ควรยอมอะไรแบบนี้ ก็จะแสดงออกด้วยความแข็งกร้าว แสดงออกแบบแข็งๆไปเลย ไม่อ่อนหวาน ถ้ารู้สึกว่าไม่ยอม ช่วงนี้ราศีกันย์เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ภาพรวมความรักยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เข้ามาทำให้รู้ว่า ยังรักกันอยู่นะ เอายังไง จะคบต่อไหม อะไรแบบนี้ ห้ามโกหกนะ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดี อ่ะ มาดูกันต่อว่า แล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกันย์ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้ค่ะ ไพ่ภาพรวมนะคะ บอกว่าคุณควรทำอย่างไร ไพ่บอกว่าคุณยังเป็นคนสำคัญ ซึ่งกันและกันอยู่ คุณยังซื่อสัตย์และรักกันมาก มันคือความรักความบริสุทธิ์ใจจริงๆ แต่ว่าการทำร้ายจิตใจกันบางอย่างเนี่ย มันเกิดแผลในใจ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันระหองระแหงเล็กๆน้อยๆตลอด แล้วมันก็นำพาความอึดอัดมาแค่นั้นเองในเดือนนี้ ไพ่บอกแบบนี้นะคะอะ ที่เหลือ 80% คือความสุขค่ะ อีก 20% คือเรื่องที่มันอาจจะทำร้ายกันครั้งเดียว แต่ว่าเก็บมาพูด เก็บมาไม่สบายใจ ทะเลาะกันแค่นั้นเองนะ ก็ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แผลในใจหายไปเรื่อยๆ จะได้คบกันอย่างสบายใจนะคะ ยังไงก็ตามคนที่มีคู่แล้วในราศีกันย์ดูเหมือนว่าความรักยังโอเคอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe